ผ้าไหมจาก สุรินทร์นะคะ ของสุรินทร์เลยสวยๆ เป็นงานยกดอก5ตะกอนะคะ ลายงามๆเลย ผ้ายกดอก5ตะกอ เป็นงาน เนี่ยค่ะ ยกดอกลูกแก้ว เพราะว่าซูมมาดูชัดๆได้เลยนะ เผื่อแม่ๆชอบ ผืนนี้ลายสวยมาก แล้วสีก็เป็นแบบสีโบราณนะคะ เห็นไหมความเหลือบความเงาของความสวยของไหม เป็นไหมน้อยงามๆเลย ดูสีอื่นบ้างไหม โอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นพญานาค ลายพญานาค งามๆเนาะยายเนาะ พญานาค ลูกค้าซื้อไปหยอดทองได้นะคะ สวย งามงาม เนี่ยค่ะ สีมันสวยดีนะ โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นลายแบบลายจี้เพชร ลายจี้เพชรสร้อยดอกหมาก อุ้ยผืนนี้สวย สวัสดีค่ะ ผืนนี้สวยจังเลยดูดิ
สวยหมดเลย
เนี่ย ผืนนี้สวยมาก งามงาม งานทอมือแท้เลย สวยๆ นะคะ อุ้ยลายนี้ก็งามนะนี่
มีแต่ลายลายสวยลายสวย
สวยๆทั้งนั้นเลย
มันก็จะทอเป็นงาน
ผ้าถุงก็ได้ ผ้าถุงไม่ จริงๆอันนี้เป็นผ้าถุงนะ นุ่งผ้าถุงได้ ใช้เป็นผ้าคลุมได้ เป็นผ้าถุงก็ได้ เป็นผ้าถุง เป็นผ้าคลุมได้หมดเลย ลายคล้ายๆกัน อันนี้ก็งาม ลายนี้ก็สวย นะ ลายใกล้เคียง สีเห็นไหม สีแบบโทนนี้ไปเยอะแล้ว อันนี้จะออกแบบม่วงๆเนาะ สวยอยู่นะ จะออกแบบโทนม่วงๆอันนี้ เอองาม
ตกแบบที่ห่วงเนาะตกแบบ
ออกโทนม่วงๆ
ตกถุงผ้าถุง
ออกโทนออกม่วงๆหน่อย
โอเค
ก็สวย ตัวนี้เป็นยกดอก ยกดอกพริกไทยนะ
อืม
นี่อันนี้เป็นยกดอกพริกไทย เป็นดอกเล็กๆ หวานๆ ที่เราเลือกเป็นยกดอกพริกไทยมีบ้างไหมหรือว่าเอาไปแต่ลูกแก้ว เอาแต่ลูกแก้วไปแน่เลยอุ้ยอันนี้ก็งามเขียวออกพาสเทลพาสเทล
ลอง ลอง ลองดู
อืม ลายสิงห์เหรอ ลายเป็นสิงห์อ่ะ สวยอยู่นะเฮีย
สวย
ลายสิงห์
ผมว่าเห็นสวยใช่ไหม ใช่เลย
อืม ลายเป็นลายสิงห์ ผืนนี้อู้ผืนนี้ก็งามเนาะ
งามหมดแหละ
<laughs> ผืนนี้เป็นอะไรอ่ะน่ารักดี อันนี้เป็นลายอะไรนะคะ
ลายมังกร
มังกรคาบแก้วนี่ ลายมังกรคาบแก้ว
อ๋อ อ๋อ
และความ สวย ไหมน้อย แน่นนะ
ตะโก
ฮะ ห้าตะกองานห้าตะกองานแน่นๆสวยอันนี้ก็ลายสิงห์เหมือนกัน เป็นลายแบบลายซ้ำกันลายสิงห์โอเค